แก้โจทย์เลขบวกกัน 80 บรรทัดใน 1 นาทีก็พอ อยากทำได้ใน 1 นาที เขาบอกว่ารูปแบบนี้จะดำเนินไปเรื่อยๆ จงหาจำนวนสุดท้ายของบรรทัดที่ 80 เอ๊ะ งงมาดูตัวอย่างเขาน่ารักอะจำนวนสุดท้ายของบรรทัดที่ 3 คือ 15 นี่บรรทัดที่ 1 บรรทัดที่ 2 บรรทัดที่ 3 นี่ไง เอาละแปลว่าเขาหาตำแหน่งนี้เนาะ เราต้องใช้ความเผือกที่มีอยู่แล้วแหละ 2 ตัว ก็2กำลัง2ลบ1 2กำลัง2ได้4ลบ1ได้3เห็นไหมเป๊ะเลย ตรงนี้มี 3 ตัวก็3กำลัง2ลบ1 3กำลัง2ได้9ลบ1ได้8โอเค ประมาณนี้เลยนะ เห็นไหม เพราะนั้นดูให้ดีนะ บรรทัดที่ 1 มันจะใช้2กำลัง2บรรทัดที่ 2 จะใช้3กำลัง2บรรทัดที่ 3 เราก็ต้องใช้4กำลัง2เห็นไหม16ลบ1ก็จะเท่ากับ15ซึ่งก็เป๊ะเลย ฉะนั้นบรรทัดที่ 80 ล่ะ เราก็เลยใช้ 81ลบ1เนาะ81กำลัง2ได้6 5 6 1ลบ1จึงได้ 6 5 6 0 นั่นเอง จบ ติดต่อคอร์สเรียนได้ที่ LINE ครูหมอน 546 แล้วมาเรียนกันเยอะๆนะ